สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ มาเจอกับ mayyr พากินนะคะอ๋อใช่ไหมเราเป็นช่วงนี้เนาะเป็น mayyr พากินแหละเพราะว่าวันนี้เราจะมากินไก่ทอดกับอะไรดี อร่อยมาก เลี่ยนอ่ะ เป็นปริศนาธรรมนะทุกคนว่าไก่ทอดกินกับอะไรแล้วอร่อยที่สุดซึ่งตอนนี้เรามีของประมาณนับได้ประมาณ859อย่างอยู่ตรงหน้า
ไว้ลองชิมวันนี้พลอยก็จะมากินไก่ทอดกับสิ่งของต่างๆกัน
คร่าวๆตรงหน้าตอนนี้นะเท่าที่เมย์เห็นแล้วแบบพอจะรู้ก็คือมีส้มตำมีข้าวเหนียวมีชีสมี corn cheese น้ำจิ้มแจ่วบาร์บีคิวเครื่องแกงอะไรสักอย่างมีซอสเผ็ดมายองเนสอื่นๆอ่ะมาลองกินเลยเริ่มที่ขออนุญาตเตรียมโตนะคะล้างมือเรียบร้อยนะคะทุกคนเริ่มที่อะไรอ่ะ
เริ่มที่ไก่ธรรมดาก่อนเรา
ไก่ธรรมดาเลยเหรอ
ต้องกินรสชาติของความเป็นไก่ธรรมดาก่อนไหม
หรอดื่มด่ำไก่เหรอ กินไก่ไม่มีกระดูกก่อนแล้วกันนะจ๊ะ This is ไก่ทอด เหนียวแล้วนิดนึง รีวิว
ทิ้งนานไปหน่อย
จังหวะนี้ต้องเริ่มจากเบสิกคือข้าวเหนียวข้าวเหนียวไก่ทอดเป็นอาหารประจำอะไรครับ
จังหวัดหาดใหญ่จ้าเอ้ยอำเภอหาดใหญ่
ใช่เหรอ
ไม่รู้ว่าน้องกินข้าวเหนียวไก่ทอดเป็นอาหารเช้านะ
แถวบ้านพี่ก็มีนะแถวบ้านเมย์ก็มีข้าวเหนียวไก่ทอดนะที่
ไม่ของพี่เหมือนน้องปาที่ต้องกินหอมเจียวด้วยอะ
ไม่แน่ใจอันนี้นี่คือข้าวเหนียวนะคะกับไก่ทอดถึงแม้ว่าไก่จะเป็นไก่ทอดแบบอันนี้ก็เหอะแต่ว่าเราก็กินกับข้าวเหนียวได้นะคะ
ขอหนึ่งคำ
คลาสสิกคลาสสิกคลาสสิกมากทุกคนน่าจะมีแจ่วบองหรือทุกอย่างแต่ get feel ไก่ทอดที่เป็นร้านตามแบบรถเข็นอ่ะอันนี้เขาจะปรุงรสมาแบบว่าเข้มข้นกินกับข้าวเหนียวนี่คือแบบกลมกล่อมนะพอดีนี่จะแบบจืดไปนิดนึงสู่ความคลาสสิกต่อไปดิฉันขอเบิกส้มตำไก่ทอด
ก็คือแบบเราแบบของแซ่บต่างๆปลาร้าเอยส้มตำเอย
และนี่นะคะคือส้มตำปูปลาร้าครับเรายังทำไมต้องสงสัยว่ามันเข้ากันไหมมันก็ต้องเข้ากันสิ
เรากำลังหาคำตอบไงพี่ว่าอะไรมันอร่อยที่สุด โทษนะพี่ลืมไก่ทอดหรือเปล่า <laughs> กินไก่ทอดด้วย
ชิมก่อนว่าส้มตำรสประมาณไหนอ๋ออร่อย
อืมอืม
มันต้องเป็นแบบนี้ถ้าคือแถวอีสานจริงๆก็คือต้อง เนี่ยเราจะได้ 2 in 1 น้ำและเส้น
อืม
อร่อยมาก
ลืมไปแล้วว่าเคยพี่แม่ อ๋อ
อร่อยมาก
พี่ไม่ได้กินไก่ทอดกับส้มตำพี่กินส้มตำกับไก่ทอดแล้วเนี่ย
แตกต่างเหรอกลิ่นปลาร้าทำให้กลิ่นของไก่ทอดหอมขึ้นไปอีก วิเคราะห์เองล้วนๆต่อไปไก่ทอดไก่นี้ดีกว่าอยู่ตรงหน้าเราคือกลัวชีสมันไม่ยืดนี่คือ corn cheese ที่เรา บรรจงทำมาเองเมื่อตะกี้นี้เลยแล้วก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ยังยืดอยู่หรือเปล่า เยอะมากใครก็กินคำใหญ่ขนาดนี้ โอเค อุ้ยน่ากลัวอยู่นะน้องเป็นจังหวะแอบน่ากลัวแต่อุ้ยอ่ะได้ปะ
ได้อุ้ยน่ากลัวจริงเหมือนมัมมี่เลยอะ น่ากลัว
อ่ะกินเลยนะ
อืม เฉยๆอ่ะ
อืม
ขออีกรอบนึงนะ
จับจุดไม่ถูกอ่ะงง
จับจุดไม่ถูกแบบงง คุณไม่ชอบกันเหรอ
ไม่รู้
ก็อาจจะมีคนที่ชอบไงก็เลยเอามาให้ลอง มันก็กินคู่กันกับแก้มกันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่สูตรเราก่อนหรือเปล่าสูตร corn cheese เราอะ
ใช่เพราะว่าเป็นเนยทรัฟเฟิลใช้เนยทรัฟเฟิลแล้วก็เพราะไม่มีเนยธรรมดาแต่ก็มันงงๆอ่ะมันกลิ่นชีสแล้วมันงงๆเดี๋ยวขออนุญาตลองชิมชีสเปล่าๆได้ปะชีสเปล่าๆแล้วเนี่ยไม่มีกลิ่นทรัฟเฟิลอาจจะดีขึ้น โอ้ นี่คือไก่พันชีสนะคะเอ๊ะหรือชีสพันไก่อย่างนี้เรียกว่าไก่พันชีสหรือชีสพันไก่
ไก่พันชีสดิ
ถ้าไก่พันชีสก็ต้องอย่างนี้เนาะก็ต้องเอาอย่างนี้มาพันอ้อมชีส
ไม่แต่ไก่มันไปพันชีสไงหรือเปล่า
แต่ชีสกำลังพันอ้อมไก่
อะใครทีมไก่พันชีสและชีสพันไก่
เรียกว่าอะไรชีสพันไก่หรือไก่พันชีส
แต่โดยรูปลักษณ์การคือชีสพันไก่นะทุกคน
อันนี้เป็นมอสซาเรลล่าชีสธรรมดานะคะเปล่า
มันยังไง
ๆใช่มันยังไงอ่ะ ทำไมอ่ะ
เอ้าแต่มันมีคนชอบกินจริงๆนะไก่ทอดกับชีส
ใช่ไหม เดี๋ยวเขาปรุงรสชีสไม่รู้คือเหมือนว่ามันเพิ่มความเค็มความมันขึ้นไก่ทอดมันก็หอมของมันอยู่ดีงงไหมคือเลยแบบว่าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนิดนึง
จบไปผ่านเลยผ่านเลยผ่าน part ของชีสไปเลย
ต่อไปอันนี้อยากกินกับเนี้ยซอสเผ็ดเกาหลี
เอาแบบจุกๆเลยนะพี่เมย์
เตรียมน้ำให้ดิฉันเลยค่ะ
อืม
โอ้ยโอ้ย นี่ชอบมาก
อร่อยแซ่บ
อร่อยมาก อาใช่ผมเลย คืออาจจะเป็นความชอบส่วนตัวนะคะคือเมย์อาจจะชอบแบบว่ากินของทอดกับอะไรเผ็ดๆแบบเพื่อตัดเลี่ยนตัดแบบรสชาติเอยอะไรเอย
แต่เดี๋ยวเนี่ยของงงอันถัดไปพริกแกงอันนี้คืออะไรเอ่ย
น้ำแกงน้ำแกง
น้ำแกงใช่ทำไมมีน้ำแกงอ่ะน้อง
ไม่รู้อ่ะก็น่ามันน่าจะเข้ากันไหมดิฉันหามาแล้วมันก็มีบางคนเขาก็บอกว่ากินกับน้ำแกงอร่อยนะไก่ทอดอ่ะ
อันนี้น้ำแกงอะไรอ่ะ
มัสมั่น
ไก่อ๋อเหมือนกินข้าวปะ
ก็คือแบบสมมติกินข้าวราดแกงแบบมัสมั่นแล้วก็ไก่ทอดอย่างนี้ป่ะอาจจะอร่อยก็ได้งั้นจิ้มเลยนะ
เออ ใช่ใช่ แต่เราก็เอามาทำเป็น dip ไง
อ๋อน้องก็แบบสรรหาเนาะน้องก็จะให้มาทำเป็น dip เนาะคนเลยแล้วเขาจะเอามัสมั่นมานั่ง dip กับไก่ทอดมาฮะจิ้มนะ ดูดีอยู่นะคือกำลังคิดว่าที่ใต้ก็คือเขาก็กินประมาณอย่างนี้แหละหรือเปล่านะกินกับข้าวกินกับอะไรเงี้ย
ไม่เขาจะกินกับขนมจีน
อ้าวเหรอไก่ทอดกับขนมจีนเหรอ
ใช่แต่จะไม่ใช่ทอดแบบนี้นะไก่ทอดเป็นไก่ทอดหาดใหญ่อะไรเงี้ย
คุณเค็มหาดใหญ่
แล้วก็
หาดใหญ่มาอีกแล้ว
เป็นขนมจีนน้ำยาต่างๆแล้วก็กินกับไก่ทอดแซ่บลืม
อ๋อโอเค
อร่อยขอข้าวเหนียวนิดนึง
ได้ไหม
ลงตัวคือทุกคนคะไก่จะมีความแบบว่ากรุบกรุบกรอบกรอบใช่ปะซึ่งไม่กรอบเท่าไหร่นะแต่ว่าน้ำมัสมั่นมันอร่อยอ่ะหรือน้ำมัสมั่นกินกับอะไรก็อร่อยอยากลองนี้เลยอ่ะอันนี้คืออะไร
น้ำยาน้ำยาน้ำยาขนมจีน
อันนี้น้ำยาขนมจีนเลยใช่ไหมคะเป็นน้ำยากะทิขนมจีนนะทุกคนประทับใจไม่น่าเชื่ออร่อยมากมัสมั่น อืม เรื่องราวคล้ายๆกันเลยอร่อยแต่มัสมั่นอร่อยกว่า
อร่อยหรือว่าเพราะว่ามีกะทิเลยอร่อยอ่ะเป็นไปได้ไหมเพราะมีกะทิเลยอร่อยปะอันนี้จิ้มมัสมั่นอีกรอบนึง
มัสมั่นอร่อยมาก ต่อไปนี้ก็เป็นชีส dip แต่ว่าอันนี้เป็นเชดดาร์ชีสที่แบบคนก็นิยมจิ้มกันอ๋ออันนี้คือเป็นชีสแบบที่เขาจิ้มเฟรนช์ฟรายกันอ่ะก็น่าจะเข้าไหมอ่ะเพราะว่าจิ้มเฟรนช์ฟรายได้แต่ว่ามันต้องเลี่ยนแน่เลยอ่ะ มันเลี่ยนอ่ะไม่อาจจะไม่ได้แบบว่าสายชีสเท่าไหร่แต่ว่ามันมีกลิ่นหอมขึ้นมากว่ามอสซาเรลล่าชีสเพราะว่าความเชดดาร์ไงก็จะมีกลิ่นชีสขึ้นมากกว่าหน่อย
บางคนเขากินเป็นว่าเล่นเลยนะ
จริงเหรอ
บางคนที่เป็นสายชีสอะไรเขาชอบเขาก็จะกิน
ขอเสียงคนกินไก่ทอดกับชีสหน่อยกินกับชีสอะไรอ่ะ corn cheese มอสซาเรลล่าชีสเชดดาร์ชีส
เข้าสู่ความแซ่บแม็กดิฉันขอแวะไปนี่เลยหม่าล่าคือเหมือนว่าอันนี้เป็นหม่าล่าสำหรับผัดแบบทำอาหารเลยปะมันจะไม่ได้เป็นซอสหม่าล่าเลย
มันเป็นซอสมันเป็นซอสหม่าล่ามันก็ทำได้หมดอืม
หอมนะเป็นแบบกลิ่นน้ำมัน คือตอนแรกเราจะบอกว่าก็อร่อยเหมือนจิ้มน้ำพริกทั่วไปแต่ว่ากินหม่าล่าแรงไปหน่อยนะซึ่งถ้าใครชอบกินแบบพวกไม้ปิ้งปิ้งหม่าล่าก็อาจจะชอบแต่มันคนละ feel อะไม้ปิ้งปิ้งนั้นเมย์ก็ชอบนะเวลากินไก่ที่ทาหม่าล่าอย่างนั้นอะ น้ำพริกนี้มันฉุน
รสชาติซับซ้อนมาก งง คือเข้าไปเปรี้ยวๆเค็มๆเผ็ดๆแล้วก็มีกลิ่นหม่าล่าเตะจมูกขึ้นมาผ่านไปแล้วอัน
ใช่
นี้ผ่านไปเลยครับ
น้ำจิ้มแจ่วดีกว่าขออนุญาตกลับมาฝั่งไทยเหมือน feel กินแบบว่าน้ำจิ้มไก่ทั่วไปเลยอะ feel นั้นรสชาติน่าจะดี อุ้ยหอมว้าว อร่อยมากเวลาไก่ย่างเขาก็เสิร์ฟ feel น้ำจิ้มแจ่วเลยทุกคนแบบว่าน้ำจิ้มที่มันเป็นมะขามเปียกอะเปรี้ยวๆเผ็ดๆเค็มๆลงตัวดิฉันขอข้ามฟากมา basic ของฝั่งไทยแล้วเมย์จะลอง basic ของฝั่งแบบต่างชาติคือบาร์บีคิวนี่นะคะบาร์บีคิวที่เขาเอาไว้แบบว่าอบซี่โครงป้าอันนี้ โอ้โห ลุ้นครับ
หักโหนเวอร์
นี่หอมมากแต่ว่าจริงๆในตามร้านไก่ทอดเขาก็มีซอสบาร์บีคิวให้นะเพราะงั้นอันนี้น่าจะอร่อย
ใช่นี่
อร่อย อร่อยมากคือเหมือนซอสบาร์บีคิวมันจะมีความแบบ feel อะไรซอสพริกซอสมะเขือใช่ป่ะแล้วมันจะมีกลิ่นหอมของเครื่องเทศขึ้นมาซึ่งชูรสของเนื้อได้ดี
น่าจะเป็นกับเนื้อทุกชนิดป่ะเพราะว่าเวลาหมักหมูหมักอะไรเงี้ยก็อร่อยเลยนะบาร์บีคิว
ตื่นเต้นทำไมอะเป็นเรื่องปกติอะ
แต่คนชอบมองข้ามน้องไหม น้องบาร์บีคิวชอบแบบว่าเออเวลาแบบแถมมา
ใช่ไหม คนชอบไปกินกับเนี่ยนักเก็ตอะ
เออเอ้า
อ้าวมีพอดี เกี่ยวปะ ทุกคนเรามีแบบซอสทรัฟเฟิลเดี๋ยวลองกินไก่ทอดกับซอสทรัฟเฟิลดีกว่าอันนี้เป็นมายองเนสที่แบบกลิ่นทรัฟเฟิล เมื่อกี้มีเสียงเพลงในหัว We are the champion เฉยเลยอร่อยมาก
คืออันเนี้ยเป็นมายองเนสด้วยแล้วมันก็เป็นทรัฟเฟิลด้วยอุ้ยอร่อยมาก
ได้แล้วคืนนี้
ไม่มีใครหยุดผู้หญิงคนนี้ได้แล้ว
ทุกคนจะบอกว่าทัฟเฟิลมันเป็นกลิ่นหอมใช่ไหมที่แบบมันเป็นกลิ่นหอมที่อยู่กับของมันๆแล้วอร่อยอันเนี้ยก็คือไก่ทอดมีน้ำมันแล้วก็มีมายองเนสใส่ใช่ปะพอมีกลิ่นทัฟเฟิลคือดีมากเลยอะ แล้วมันก็มีรสเปรี้ยวของมายองเนสใช่ไหมตัดเลี่ยนได้ดี
อร่อยมาก
ให้จัดแรงดีกว่าถ้างั้นเนี่ยกินมาที่จริงมันมีซอสมะเขือเทศกับซอสพริกแต่ว่า
อ้าว หมดแล้วเหรอ คนทั่วไปเกินไปเหรอ กินยังไงก็อร่อยแล้วน่ะน้องอ่ะพี่ให้ชิมอร่อย
อื่นๆเดารสได้แต่ว่าอันเนี้ยนี่น่าจะเดารสได้แต่อร่อยนะ
อืมอืม อืม
พูดอะไร
อืม
อร่อยไหม
อืม มันไม่เลี่ยนอ่ะเฮ้ยแปลกมาก
มันไม่เลี่ยนเลยอ่ะดีต่อไปอ่ะพี่อยากให้น้องชิมชีสไหมอ่ะอันที่พี่รู้สึกว่ามันแบบว่างงๆเฉยๆน้องอาจจะคาดหวัง อ่ะ อันเนี้ยน้องจะเรียกว่าไก่ห่อชีสหรือชีสห่อไก่อ่ะเรียกอะไรพี่นิกเรียกว่าไก่ห่อชีสหรือชีสห่อไก่
ชีสห่อไก่
ใครๆเขาก็เรียกชีสห่อไก่หรือเปล่า
โอ้ถ้าจะขนาดนี้ก็ชีสห่อไก่เถอะ
เราเล่นมันแข็งนิดหน่อยแต่เดี๋ยวทำให้ชิม
มัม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 
อืมมะอะอะอืมมะ
อะไรวะเนี่ย
รีวิว เฮ้ยเป็นไรอ่ะ
ไม่ได้เลย
ทำไมอ่ะ
ขอขายปะ
แล้วคุณเป็นคนคิดบ้าว่าแบบชีสอร่อยแล้วคุณให้ฉันกินชีส3อย่าง3รอบฉันชิมแล้วชิมอีกว่าฉันงง
แล้วกินเองบอกตะคาย ไหนบอกคุณชอบกินเยอะนี่คือวงการคนชอบกินไก่ทอดกับชีสนี่คือมองแรงแล้วนะน้อง
ไม่หรือไก่ทอดรสอื่นไก่ผัดหรือเปล่าเอาไปผัดให้มันมีเค็มเปรี้ยวหวานแล้วแบบมีชีสมาตัด
ก็อาจจะ อาจจะ
น้องลองอันนี้ corn cheese
นี่เม ย์ งงแน่นอน
มันก็มีข้าวโพดอยู่ง่ำง่ำง่ำเอิมมะ
อืม ไม่ยาก
จริงเหรอ
ดีกว่าชีสอ่ะ
คือแต่ทุกคนคืออย่างนี้มันเป็นความชอบส่วนบุคคลจริงๆนะเมย์ก็เคยเห็นคนที่เขาชอบกินไก่ทอดกับชีสอยู่แล้วเขาก็แบบดูกินแล้วแบบดูอินอยู่แล้วก็อาจจะอร่อยจริงสำหรับใครหลายๆคนก็ได้คือเนี่ยจะเป็นกับไก่ทอดหรือเปล่าที่แบบ
เราซื้อมาแบบทอดจืดอะเป็นเค็มนิดหน่อยแล้วพอกินกับชีสจืดๆมันเลยอาจจะงงๆหรือว่า
หรือเรากินผิดวะหรือว่าใครรู้วิธีที่กินที่ถูกต้อง
แต่จริง เหมือน ใช่บอกได้บอกได้อันนี้ก็เลยเดาว่าไก่อาจจะไม่เหมาะแต่เหมาะกับอย่างอื่นมากเหมาะที่สุดนะขอยกให้เลย Amazing Thailand มากคือ
เรากำลังหาคำตอบของพี่ไงว่าอะไรมันอร่อยที่สุด อยู่นี่
มัสมั่น อ้าวคุณมีบีฟปะเนี่ย
คุณล็อกคนรักมันปะเนี่ย
ดิฉันเห็นว่าตาคุณล็อกแรกแบบ
ไม่คือดิฉันเรียงคำพูดอยู่หัวแต่ว่าเมย์ให้เลยมัสมั่นคือดีมาก
คุณนี้คุณผู้เชี่ยวชาญไก่คุณมานี่ก่อนเร็ว คือน้องอ่ะชิมทั้งหมดแล้ว แล้วน้องอ่ะก็คือเลือกให้แล้วว่าอันไหนอร่อยที่สุด ซึ่งน้องขอเปิดโหวตให้เป็น
มัสมั่น
มัสมั่นที่รัก อุ้ยขอโทษ <laughs> อุ้ย
เอาเลยออกอากาศเลยค่ะ
มาพี่นิกน้องจะต้วยให้
มาอะไรแอบเล่นๆได้เลย
มา
อะไร อาจารย์
เอากินเร็วกินเร็ว
อร่อย
เอาเร็วมาก
ได้รสเลย
ไอ้น้องขอกินบ้างดิขอกินมัสมั่นบ้าง
อร่อยนะ
พี่ชอบมัสมั่นอยู่แล้วได้ไงพี่เคยบอกใช่ไหม
อ้าว ใช่ไหมน้องทำน้องทำ
ถึงมาก
พี่มีสำเร็จรูปพี่นิด
หอมเลยกลิ่นมัสมั่น
หนูทำ
ขอหน่อยขอหน่อย
แล้วมันเข้ากับไก่ทอด
จริงมัสมั่นเข้ากับไก่ทอดอย่างไม่น่าเชื่อทุกคน อันนี้อีกทีนึงก็ขึ้นอยู่กับรสมือมัสมั่นด้วย รสชาติของแกงมัสมั่นด้วยถ้าอร่อยก็คือเข้ากับไก่ทอดไปโดยปริยาย
ไม่แต่คนทำมัสมั่นมันก็คล้ายๆกันอยู่แล้วน้องว่า
อ้าว
คุณพูดอย่างนี้วงการคนทำมัสมั่นนี่เขาไม่ได้เลยนะ มันอยู่ที่ฝีมือความละเอียดพิถีพิถันในการทำทุกอย่างครับคุณเกรซมา
โอเคโอเค มาก
เราเรียกพวกนี้ง่ำ
อร่อยมาก
อืม
เอาจริงเอาข้าวเหนียวจิ้มมัสมั่นนี้ยังอร่อยเลย
อืม
หอมมากคือแบบที่สุดเลยมัสมั่น
มีคนทำยังปกติให้เคยเห็นก็คือเป็นซอสเขียวหวานปะแต่มัสมั่นไม่เคย
ไม่ค่อยมีนะ
เขียว
เห็นเนาะ
มัสมั่นไก่ทอดไม่ค่อยเห็น
หวานก็น่าจะอร่อยนะทุกคน
ในคลิปนี้ไม่ปิดสักทีกินนานมากเลย
ไปทำนู่นทำนี่กลับมายังไม่เสร็จ
ป้าเหรอ
ทำงานอะไร
อันดับสองอันดับสองพี่เมย์
อันดับสองให้ซอสทรัฟเฟิลเนาะ อันนี้ก็มางงๆ อันนี้มาเหนืองงๆแบบว่า คือเป็นทรัฟเฟิลมังเนจริงๆมีหลายยี่ห้อนะ ลองไปดูตามห้างได้มีเยอะอยู่ แต่ว่าอันนี้ไม่กินยี่ห้อนี้เฉยคือมีความแบบตัดเลี่ยนตัดหวานได้กำลังดี แต่ก็คือกินไปเยอะๆเดาว่าก็น่าจะเลี่ยนอยู่แหละ เพราะว่าเขามีความเป็นมายองเนส แล้วก็มีกลิ่นทรัฟเฟิลขึ้นมาแต่หอม มีความชูรสพี่นิกมาน้องจะให้ชิมนี่
ค่ะ
ทรัฟเฟิล
ทัฟเฟิลฝีมือน้องเปล่า
อุ้ยทรัฟเฟิลก็ฝีมือน้อง
ทัฟเฟิลนี้มันกินยังไงก็อร่อยอยู่แล้วง่ำ
หอมทัฟเฟิลมาก่อน แล้วก็กลิ่นพวกแบบว่าความมันของไก่ทอดตาม
ไม่เคี้ยวก่อน <laughs> เขาจะรีบรีวิวไปไหนเนี่ยเป็นไงครับ
อร่อย
อร่อยค่ะ นี่คืออันดับหนึ่งและอันดับสองที่น้องชอบที่สุด
พี่ว่าไง
ส้มตำอ่ะ
ดีครับเห็นด้วย
ส้มตำคือเกิดมาก็กินไก่ทอดกับส้มตำเมย์ก็เลยแบบว่าชินไปแล้วว่ามันก็ประมาณนี้
อันดับสามให้อันดับสามสามอันดับ
อุ้ยคุณจะจัดอีกนิดนึงก็หมดทุกอันดับแล้วนะ
เอาอีกอันดับสามอีกอันหนึ่ง
แจ๋วแจ๋วไหมพี่
พี่ไม่ชอบเหลือที่น้องเลือกมา
ถ้าบาร์บีคิวก็ได้ แต่ว่าบาร์บีคิวก็ safe safe ไงแบบกินแล้วก็ยังไงก็อร่อยอยู่แล้ว กินกับอะไรก็อร่อยนั่นแหละทุกคนนะคะ ก็วันนี้นะคะมาทดสอบไก่ทอดกับอะไรอร่อยนะ ก็ทุกคนบอกได้นะว่าทุกคนกินไก่ทอดกับอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าเท่าที่เราหาได้ก็ประมาณนี้เนาะ คิดออกก็ประมาณนี้ แต่น่าจะมีอีกหลายอย่างที่ทุกคนกินกับอะไรแล้วอร่อยก็มาบอกกันได้นะคะ วันนี้นะคะไม่ต้องขอตัวไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
เรียบร้อยไหม
อร่อยอยู่
อร่อยอร่อยจังอ่ะ พี่ชอบไหนที่สุด
พี่ได้กินอยู่สองอัน
ตอบว่าชอบน้องตอบว่าชอบน้อง พี่ชอบไหนที่สุด
ชอบน้องเลย
ไม่ชอบไหนที่สุด กินไก่อะไรอร่อยที่สุดแกงน้องไหม
กินไก่กับน้องไง
ไม่อะอยากรู้อันนี้พี่ชอบไหนที่สุด
ไม่พี่ยังไม่ได้กินอะไรพี่
แค่สองอันแล้วก็ถามพี่เฉลยพี่